พา มาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ลงรถเพิ่งมาฮอดพี่น้อง พอดีมารออยู่ข้างหน้ากับพ่อการชัย มาฮอดแล้วนะครับ ที่จอดไซลัน อู้ข้าวโพดเป็นตาแซ่บแท้ บ่ฮู้คือกัน ถ่ายไว้ก่อน <laughs> ลืมไป ก็เต็มๆมันแล้ว
มานั่งหา แรกนะครับมาจากอุบล ผม ได้เบิ่งหน่อยเพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่ใต้นะ
โอ
ว่าลามาพอดีบาทนี่ก็เลยเช็คคิวงานก่อนหน้าว่าอยู่คำเขื่อนแก้ว
้ เฮ็ดงานอยู่ใต้ เป็นทหารบ่ครับ
ทหารครับ
โอ้อยู่จังหวัดใด
เพิ่งได้จังหวะลามานราธิวาสครับ
ป๊าด อยู่อุบลบ่
ครับ
เก่งเนาะ
มักหลายก็เลยมานั่งหาน้องแต่6 โมง
มาฮอดแล้วนี่ มาฮอดแล้วนี่
6 โมงกว่า
โอ้ลางานมาบ่ หรือว่าวันพัก
ครับจังหวะลามาพอดี
อ๋อ อยู่อำเภอใดนี่
แต่ว่าผมกับเมียบ่เป็นคนอุบล
อ๋อผมเป็นคนอุบล
เมียมาทำงานอยู่นี่
อ๋อเฮ็ดงานอยู่อุบล ก็เลยถือโอกาสมาใกล้ๆ
ถือโอกาสครับ
มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย FC เบิ่งอยู่ล่ะ
ผมคือ
เพิ่นน่ะ
คิว มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
ป๊าด FC <laughs>
พี่สุดยอดเลยครับผมยอมรับว่าน้องสุดยอด
บ่ สุดยอดเลย
ผมติดตามตลอด้
โอ
เบิ่งทุกช่องครับ
เจ้าหน้าที่น่าจะมาโบกรถให้ไปจอดที่
เมียจนด่า
ไป <laughs>
ตื่นขึ้นก็เอาโลด
ไปอยู่ใต้ก็
อยู่
เบิ่งประจำ
10 ปีครับเบิ่งตลอด
จักปีแล้วนะ
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วป๊าด
ลงไปเพราะว่าเบิ่งจังหวะลามาพอดีคิวงานอยู่นี่
เป็นทหารอยู่ ปัตตานีเลยเนาะ
อยู่นราธิวาส
นราธิวาสเลยป๊าด
ผมมานั่งหาน้องอยู่มุมนั่นนี่แหละ
บ่
เลยพอดีพอเสียนุ้นว่าเสียนุ้นขับรถน้องมาบอกกำลังมากำลังมา
เออ <laughs>
ดังจริงยอมรับ ยอมรับน้อง
บ่ทันลง พออยู่ check sound แล้ว
ผมหญิงเฮียน
แม่นพอดีลงรถก็ขึ้น check sound
สุดยอดอีหลี FC
ไปอยู่ใต้น่ะ10 ปีแล้วบ่
ครับ
มา
เพราะว่าอยู่ใต้10 ปีครับไปไปมาๆเบิ่งคิวงานบ่พ้อจักเที่ยบ่ได้จังหวะอยู่แถวใกล้อุบล
ว่าท่านคืออยากย้ายกลับมาบ้านเฮาบ่
ผมว่าอีก5-6 ปีพู้นแหล้วครับ
บ่
ตัดไปปูไว้แต่5 โมงแลงพู้น
เออ มาแต่5 โมงแลง
ครับ
มารอเบิ่งอีหล่าพี่น้อง
ยอมรับว่าน้องดัง ชั่วโมงนี้ยกให้น้องเลย
ชั่วโมงนี้ยกให้
ครับชั่วโมงนี้ยกให้เลย
เพลงใหม่เป็นยังไงเพลงใหม่
เพลงใหม่ผมเบิ่ง ผมขับรถเอา
เดือนหนึ่งก็ต้องห่วงดอกรถเบิ่งเบิดมือเบิดเว้น
กลับมาเมื่อวานจากร้อยเอ็ด ครับจากร้อยเอ็ดฟังเพลงเดียวจนฮอดอุบล
ฟังอยู่เพลงเดียวเลย
เพลงเดียวนี่ครับบ่เชื่อถามเมียผมเลย
จากร้อยเอ็ดมาฮอดอุบลนี่
แม่นครับเพลงเดียว เมียผมมาปั้นปั้นให้ลูกสาวเจ้าท่านเนี่ยเอาปั้นกับปั้นวะ ปั้นอย่างเดียวเลยแหละ
ฟังเพลง
จากร้อยเอ็ด
อีหล่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยแต่ร้อยเอ็ดฮอดอุบลฟังอยู่เพลงเดียวว่าซั่น
แม่นครับ เมียผมมาปั้นให้ลูกสาวท่านผมก็ปั้นเลย
สมขึ้นฮอดเนาะสมขึ้นฮอดอีหลีนี่มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
คน ได้ถ่ายรูปสมใจได้ถ่ายสมใจ เดี๋ยวน้องจะไป check sound พามาเบิ่งแบบใกล้ๆเลยพี่น้อง
ขออนุญาตนะคะ เพลงต่อไปน้องต้องเป็นคนร้องแล้วค่ะ
ไปหน้าเวทีเลยครับไปหน้าเวทีเลย
ค่ะ
ไปหน้าเวทีเลยเดี๋ยวเรา check sound ไปหน้าเวทีเลยเด้อไปหน้าเวทีเลย
ค่ะ
ไปเฮา
เป็นหยังดอกเขาเห็นเล่าแล้ว
จะพาไปเบิ่งอีหล่าเช็คซาวด์นะครับ หน้าเวที เพราะว่าพ่อยุทธเช็คเพลงสุดท้ายแล้ว <laughs> ป๊าด ร้านค้าแม่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเข้ามา อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ งานใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้ แต่เดินมาหน้าเวทีก็ครึ่งกิโลแล้ว อ้าว ไฟดับ มาแล้ว มาแล้ว อาจารย์เอ๋ <laughs>